โอเค อันนี้อันแรกนะ อาจจะเป็นข้อที่ครูเขาบอกอ่ะอันนั้นจะเป็นข้อแรก อันนี้คือการดุลสมการรีด๊อกซ์โดยใช้เลขออกซิเดชันขั้นตอนแรกเลยเหมือนเดิมคือการหาเลขออกซิเดชันก่อน Fe มีค่าเท่ากับบวก2 O มีเท่ากับลบ2พอหาเลขออกซิเดชันออกมาแล้วอ่ะมันจะได้ Cr เท่ากับบวก6 H เท่ากับบวก1 Fe บวก3 Cr บวก3 H บวก1 O ลบ2ขั้นตอนต่อไปก็ดูว่าอันไหนเพิ่มอันไหนลด เพิ่มอันไหนเพิ่มก็คือ Fe เพิ่ม โอ้ sorry Fe เพิ่ม อยู่เท่าไหร่ เพิ่มอยู่1มีกี่อะตอมอะตอมเดียวก็คือ1เท่าเดิม ต่อไปอันไหนลด Cr ลด Cr ลด ลดอยู่3มีกี่อะตอม2อะตอม2อะตอมก็เท่ากับบวก6ก็จะกลายลด6เพิ่ม1ขั้นตอนต่อไปคือการคูณไขว้สลับ คูณสลับกันอันนี้ก็จะเท่ากับ1อันนี้ก็จะเท่ากับ6ขั้นตอนต่อไปก็คือการดุล เลข ดุลตัวที่เปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันก็คือตัวเมื่อกี้เลย Fe เปลี่ยนใช่ไหมฝั่งซ้ายมี6ฝั่งขวามีอยู่1ก็ดุลไป6ต่อไป Cr ฝั่งซ้ายมีอยู่2ทำไมมีอยู่2ก็เพราะว่า Cr ห้อย2 2คูณ1ก็จะได้2ฝั่งซ้ายก็เลยมี2ฝั่งขวามีอยู่1เลยต้องดุล2เข้าไป ต่อไป ดูว่าสมการนี้เป็นสมการไอออนิกหรือไม่ เราจะรู้ได้ไงว่าสมการนี้เป็นไอออนิกก็คือเขาบอกว่าสมการไอออนิกคือสมการที่มีประจุแสดงอันนี้มีใช่ไหมมีประจุอันนี้ก็จะกลายเป็นสมการไอออนิก เขาบอกว่าถ้าให้ทำสมการไอออนิกก็คือการให้ผลรวมประจุให้สองข้างนี้เท่ากันเรามาดู ว่าสองข้างนี้มีประจุเท่าไหร่ ฝั่งซ้าย Fe มีประจุอยู่12 6คูณ2เป็น12 Cr O 7 2ลบมีอยู่ลบ2 H เท่ากับบวก1ฝั่งนี้รวมกันเป็น11ฝั่งไปดูฝั่งขวาบ้างฝั่งขวา Fe 6คูณ3เป็น18 Cr เป็นบวก6 นี่เป็น0รวมกันเป็น24ทีนี้เรามาดูว่า Fe ก็ดุลแล้ว Cr ก็ดุลแล้ว เหลือ H บวกยังไม่ได้ดุล แล้ว ดุลโดยการ บวก14เข้าไปตัดบวก1กลายเป็นบวก14ตรงนี้จะกลายเป็นดุล14เข้าไป ต่อไป เขาบอกว่า ให้ ดูว่า ให้ดุลธาตุที่เหลือเรามาดูทีละตัว Fe ดุลแล้วสองข้าง6เท่ากัน6เท่ากัน ต่อไป Cr 1คูณ2ได้2 Cr เท่า ต่อไปมาดู H H ฝั่งนี้มีอยู่14ฝั่งนี้มีอยู่2เราเลยดุล7เข้าไป กลายเป็น7น้ำ ขั้นตอนต่อไปก็คือดูว่าเลขทั้งหมดนี้เป็นอย่างต่ำหรือยัง ต่ำแล้ว เพราะว่ามันไม่สามารถเอาตัวอะไรหารลงตัว เอาเมื่อกี้ลืมบอกเมื่อกี้ดุลนี่แล้วนะดุล O ก็ดุลแล้วก็คือ O มีอยู่7ตัว นี่ O มีอยู่7ใช่ไหมอันนี้ก็ดุลแล้ว7คูณเข้าไปก็กลายเป็น 7O เหมือนกันโอเค เมื่อกี้ก็บอกแล้วก็คือดูว่าเป็นอย่างต่ำแล้วใช่ไหมก็คือต่ำแล้วเพราะมันไม่สามารถเอาเลขอะไรมาหารกันลงตัวได้อีกต่อไปเรามาตรวจสอบประจุ แล้วก็เท่าแล้วนี่ไงลบ2บวก2นี่ลบเท่ากันหมดแล้วอันนี้ก็จะกลายเป็น24แล้ว เพราะนี้บวก12ลบก็เหลือ บวก10บวก10กับบวก14ก็ได้24ก็คือเท่าแล้วก็อันนี้คือเป็นการเสร็จสิ้นในการดุลสมการรีด๊อกซ์โดยใช้เลขออกซิเดชัน โอเคต่อไปนะเป็นการดุลสมการรีด๊อกซ์โดยใช้ครึ่งปฏิกิริยาใช่ปะ โอเคแต่อันนี้เป็นในกรดนะ เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นในกรด คือถ้าเขาไม่ได้บอกมาว่าเขาให้ดุลในกรดเราจะรู้ด้วยการที่ว่ามันมี H บวกถ้าเป็น H บวกอ่ะก็คือเรารู้ได้เลยว่าเขาให้ดุลในกรดแต่ถ้าเป็นในเบสก็คือจะเป็น OH ลบโอเค อย่างแรกเหมือนเดิม หาเลขออกซิเดชันว่ามีค่าเท่าไหร่ Mn บวก7เพราะว่า O เป็นลบ2 H บวก1 S ก็เลยเป็นลบ2 H บวก1 Mn บวก2น้ำเหมือนเดิมบวก1ลบ2 S อันนี้เป็น0เพราะว่าเป็นธาตุอิสระ ขั้นต่อไป ให้ดูว่าอันไหนเป็น oxidation หรือ reduction ถ้าเป็น reduction ก็คือจะลด แต่ถ้าเป็น oxidation ก็คือเพิ่ม อันไหนลด ลด reduction ลดก็คือ Mn ลด ลดเป็น reduction อันไหนเพิ่ม S เพิ่ม S เพิ่ม เพิ่มเป็น oxidation ต่อไปแล้วก็มาแยกข้างล่าง เขียนก่อน reduction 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 คือ Mn ใช่ไหมเราก็เขียน Mn O 4ลบ เกิดเป็น Mn 2บวก ต่อไป oxidation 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 เป็น H 2 S เกิดเป็น S เดียว เดี๋ยวเราทำทีละอันทำ reduction ก่อน reduction เขาบอกว่า ขั้นตอนต่อไปเขาบอกว่าให้ดุลอันที่ไม่ใช่ O และ H ก่อน อะไรที่ไม่ใช่ O และ H ก็คือ Mn ถูกไหม Mn นี่เขาดุลแล้ว โอเค เท่ากันแล้ว ต่อไปดุล O ดุล O โดยการเติมน้ำ เติมน้ำฝั่งที่น้อยกว่า O ฝั่งนี้มี4เราต้องการ O 4แสดงว่าเราต้องเติมทั้งหมด4น้ำ โอเค ต่อไปดุลอะไร ต่อไปดุล H H ฝั่งขวามีอยู่8เราเลยเติมฝั่งซ้ายไป8 H บวก ขั้นตอนต่อไป ดุลประจุไฟฟ้า ประจุไฟฟ้า โดยการเติมอิเล็กตรอน ประจุฝั่งซ้ายมี8บวก8กับลบ1จะได้7 ฝั่งขวามีอยู่บวก2กับ0บวกกันเป็นบวก2ฝั่งซ้ายมากกว่าแสดงว่าเราต้องใส่ อิเล็กตรอนฝั่งซ้ายไป5ตัว โอเค reduction เรียบร้อยแล้ว ต่อไปออกซิเดชันบ้าง ออกซิเดชัน ดุลที่ไม่ใช่ O และ H โอเค ดุลอะไรก่อน ดุล S S ดุลแล้วไม่ต้องดุล ต่อไป ดุล O O มีไหม O ไม่มีไม่ต้องดุล แต่ทีนี้มี H H H ดุลโดยการเติม H บวก H บวก อันนี้มีอยู่ 2H เติมไป 2H บวกฝั่งขวา ต่อไปดุลประจุ ประจุฝั่งซ้ายมีอยู่ 0 ฝั่งขวามีอยู่บวก 2 เลยเติมอิเล็กตรอนด้านขวาไป 2 อิเล็กตรอน ขั้นต่อไปเขาบอกว่าทำให้อิเล็กตรอนทั้งสอง ข้างเท่ากัน โดยการคูณเลขที่เหมาะสม เราเลยคูณ ข้างบนเลยคูณ 2 ข้างล่างเลยคูณ 5 เพื่อจะทำให้อิเล็กตรอนเท่ากัน จะได้สมการใหม่ เป็น 10 E ลบ บวกกับ 16 H บวกกับ 2 MnO4 ลบ เกิดเป็น 2 Mn 2บวก บวกกับ 8 น้ำ อันล่างออกซิเดชันจะได้เป็น 5H2S เกิดเป็น 5S บวกกับ 10H บวก บวกกับ 10 อิเล็กตรอน เหมือนกันตัดกันได้ อิเล็กตรอนเหมือนกันตัดกันได้เลย H ฝั่งขวามีอยู่ 10 ตัด ฝั่งซ้ายมีอยู่ 16 มันจะได้เหลือ 6H บวก ต่อไปนำสองครึ่งปฏิกิริยานี้มารวมกัน หน้าบวมกับหน้าหลังรวมกับหลัง หน้ารวมหน้าหลังรวมหลัง ข้างหน้า จะได้เป็น 2 MnO4 ลบ บวกกับ 5H2S บวกกับ 6H บวก เกิดเป็นข้างหลังเป็น 2 Mn 2บวก บวกกับ 5S บวกกับ 8 น้ำ โอเค ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายคือ ดูตรวจสอบ ว่า ทั้งสองข้างมีผลรวมประจุไฟฟ้ากับ จำนวนอิเล็กตรอน เอ้ย โทษทีจำนวนอะตอมเท่ากันหรือยัง มาตรวจสอบอันแรก 2 Mn 2 Mn มี2ตัว ฝั่งนี้2ฝั่งนี้2เท่า ต่อไป O O ฝั่งนี้มี4เอ้ย ฝั่งนี้มี8 O ฝั่งนี้มี8ฝั่งนี้มี8ฝั่งนี้มี8โอเค เท่า ต่อไป 5 S S S มี5นี่ก็มี5เท่า ต่อไป S ต่อไป S S H S H อะ H ต่อไป H นะ H H ฝั่งนี้มี5คูณ2เป็น10 5คูณ2เป็น10 10บวกกับ6เป็น16ฝั่งซ้ายมี16ฝั่งขวาก็มี16เท่า อะตอมเท่าแล้ว ต่อไปมาดูประจุ ประจุฝั่งนี้-2อันนี้0กับบวก6รวมกันเป็นบวก4ฝั่งนี้0 0ฝั่งนี้บวก4รวมกันเป็นบวก4เท่า อย่างนี้ คือสมการที่ดุลในกรดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะตอบในบรรทัดนี้ ต่อไปอ่ะมันเป็นการดุลในเบสใช่ปะแต่ถ้าอันนี้ใช้ข้อต่อจากอันเมื่อกี้เลยนะ มันต่อกันได้ คือแป๊บนึงนะ เดี๋ยว ก็คือว่าถ้าสมมติเขาบอกว่าดุลในเบสใช่ไหมก็คือเอาคำตอบข้อเมื่อกี้ใช่ปะสมมติเขาบอกดุลในเบส ดุลในเบสใช่ปะสมมติใช้ข้อนี้เลยนะก็คือ มันจะได้ ก็ทำเหมือนกันหมดเลยนะดูในเบสอะก็คือทำเหมือนกันหมดเลยแต่ตอนสุดท้ายอะ เราต้องมาบวก ด้วย OH ลบทั้งสองข้าง แต่เราจะบวกเท่าไหร่นี้ต้องขึ้นอยู่กับ นี่ขึ้นอยู่กับตัวนี้ อันนี้ มันบวกอยู่ 6H บวกใช่ปะเราก็ต้องบวกเพิ่มด้วย6 OH ลบ พอบวก 6 OH ลบแล้วใช่ไหม ไอ OH ลบอ่ะ OH ลบอะกับ H บวกอะ มันจะบวกกันได้ น้ำก็คือมันจะกลายเป็น 6 น้ำบวกกับ 2 MnO4 ลบ บวกกับ 5 H2S จะเกิดเป็น 2 Mn2 บวก บวก 5S บวกกับ 8 น้ำ แล้วก็บวกกับ 6 OH ลบ น้ำตัดน้ำ น้ำฝั่งนี้มีอยู่ 6 ฝั่งนี้มีอยู่ 8 เลยจะเหลือฝั่งมากก็เหลือ2 น้ำ เขียนสมการตอบใหม่จะได้เป็น ตอบ 2 MnO4 ลบ บวก 5 H2S เกิดเป็น 2 Mn2 บวก บวก 5S บวกกับ 2 น้ำ บวกกับ 6 OH ลบ นี่คือคำตอบ ถ้าเกิดดุลในเบสนะ มีเบส ดุลในเบส